เนื่องจากขณะช่วงหนึ่งเวลามีการระบาดของ ASF มีข่าวในเรื่องของการนำหมูเถื่อนเข้ามาสู่ประเทศไทย นี่คือที่มาที่ผมจำเป็นจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องหมู โดยในปี 65 เราสามารถจับและทำลายหมูได้ถึง 1 ล้านกว่ากิโลกรัม และผมเป็นคนนำทำลายเองเนี่ย 720,000 กว่ากิโลกรัม และมีคำสั่งเด็ดขาดนะครับ ประสานปศุสัตว์เขตตรวจเข้มห้องเย็น ประสานมหาดไทยกลาโหมสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการกำชับจับกุมนะครับ มีคณะกรรมการ โดยกรมปศุสัตว์เป็นผู้ดำเนินการเป็นแกนนะครับ ที่ผมจำเป็นต้องดำเนินการตรงนี้เพราะว่าผมถือว่านี่เป็นนโยบายของรัฐบาล และเป็นนโยบายของผมรัฐมนตรีว่าการ ผมจะไปดูแลตรงนี้เนี่ยเฉพาะในส่วนของสุกรแค่นั้น นี่จึงเป็นที่มาของว่าทำไมผมถึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับการดูแลหมูเถื่อนนะครับ ผมถึงบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยกำลังทำให้สังคมเข้าใจผิด มันมีเหตุผลอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากเหตุผลทางการเมือง มีการโยงใย 2-3 เดือนว่าผมเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ผมเรียนทุกท่านเลยนะครับว่าผมครอบครัวผมไม่ทำเรื่องสกปรกโสโครกพวกนี้ ไม่รับเงินพวกนี้ ไม่เคยรับเงินพวกนี้แม้กระทั่งสลึงเดียวบาทเดียว ผมมีหลักการทำงานผม ผมถึงอยากเรียกร้องนะครับว่าที่คุณพูดกันมานักหนาเลย2-3 เดือนมีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะบอกชื่อมาเลยครับบอกชื่อมาเลยว่านักการเมืองคนไหนคุณทำให้กำกวมจนคนมีความรู้สึกว่านักการเมืองคนนั้นคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถ้าครอบครัวของคุณโดนอย่างนี้บ้างคุณจะรู้สึกยังไงเมื่อความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยกว่าความจริงจะปรากฏความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วมาพิพากษาทำเป็นศาลเตี้ยเองทั้งหมดเนี่ยสังคมยิ่งเข้าใจผิดไปเลยครับแต่คุณไปดูรัฐธรรมนูญมาตรา 29 วรรค 2นี่ครับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยครับเป็นคดีอาญาคนที่กระทำความผิดยังไม่ได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับเขาให้ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ผมจะเรียนไว้เลยครับว่า มาตรา 157 หลายๆคนไม่รู้นะครับอาจจะบอกว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ผมบอกเลยครับว่ามาตรา 157 คือปฏิบัติและละเว้นการปฏิบัติโดยมิชอบครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมยังให้กำลังใจข้าราชการที่ดีๆที่จะต่อสู้เอาความจริงและเอาผู้ที่กระทำผิดจริงๆเนี่ยออกมาและที่ท่านบอกว่ามีไอ้โม่งอยู่เบื้องหลังช่วยกันขุดคุ้ยออกมาเลยครับไอ้โม่งตัวนั้นมันใครแต่ถ้าสิ่งต่างๆที่นำเสนอและผมเสียหายผมบอกเลยครับผมฟ้องแน่นอนครับ วันนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยมีบรรพบุรุษมาจากประเทศจีนเยอะแยะท่านไปดูนะครับทั้งนักการเมืองทั้งข้าราชการและนักธุรกิจใหญ่ๆทุกคนนะครับผมถามว่าใครไม่มีญาติบ้างครับประเทศจีนนะครับหมู่บ้านเดียวกันเขาก็คือญาติกันทั้งหมดนะครับผมไม่เคยเถียงเลยว่าผมไม่มีญาติผมมีญาติครับไปลงข่าวให้ดีนะครับผมไม่ได้ปฏิเสธการเป็นญาติแต่ผมปฏิเสธว่าผมกับเขาไม่ใช่ลูกพ่อเดียวกันมีนักข่าวบางข่าวเอาไปบิดเบือนเพื่อจะโยงให้ผมใกล้ชิดที่สุดมันไม่ใช่ครับพ่อผมมาอยู่นี่80กว่าปีผมไม่สามารถจะไปเข้าฝันและท้องที่ประเทศจีนได้หรอกครับแล้วก็ไม่เคยไปประเทศจีนอีกเลยผมว่าพ่อผมไม่มีฤทธิ์เดชขนาดนั้นแน่นอนนะ ผมชี้แจงแค่นี้ ไม่ใช่เอาไปลงว่าผมปฏิเสธว่าไม่ใช่คุณไปถามนะครับกี่สิบตระกูลในประเทศไทยมีญาติไหมที่เมืองจีนผมว่า พี่น้องสื่อมวลชนที่อยู่ตรงนี้ถ้ามีเชื้อสายจีนก็ต้องมีญาติครับ ผมไปแสดงความยินดีกับประธานอูเหวินฮุยประธานหอการค้าเหอหนันซูเจียนหรือฮกเกี้ยนของประเทศจีนซึ่งเป็นประธานรัฐวิสาหกิจของจีนมีผู้ทำตัวเป็นกูรูรู้และเป็นเลิกอ้างตัวแม่ยกประชาธิปัตย์สักทีเอารูปที่ผมไปประเทศจีนไม่ได้ปกปิดครับมีผมมีคุณเดียดอิดคนไทยมีสมาชิกประชาธิปัตย์และก็มีรูปคนที่เป็นญาติผมและก็บอกให้ผมชี้แจงจริงๆแล้วผมไม่จำเป็นต้องชี้แจงแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยความไม่รู้ความโง่เขลามันจะทำให้เกิดความเสียหายกับประเทศคนจีนกลุ่มนี้คือนักธุรกิจที่ในสมัยที่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเชิญมาลงทุนใน EEC ของเราซึ่งเป็นโปรเจกต์ของรัฐบาลประมาณกลางปีที่แล้วผมไปโดยได้รับการเชิญผมพร้อมคณะไปร่วมไม่ได้ขอเสนอตัวไปคุณต้องมาขอบคุณผมครับวันนี้ผมกำลังช่วยประเทศช่วยรัฐบาลผมกำลังประสานดึงเข้ามาลงทุนที่ EEC ที่จังหวัดระยองคุณเอาความไม่รู้ของคุณมาเล่นการเมืองมาตั้งใจจะด่าผมด่าความเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคุณกำลังจะทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคุณทำลายนักลงทุนที่จะเดินทางเข้ามาลงทุนในประเทศผมไปผมได้รับหนังสือเชิญทุกครั้งผมไปอย่างมีเกียรติไอ้อย่างนี้มันผิดเหรอครับช่วยประเทศชาติช่วยรัฐบาลนะครับเอารูปนี้มาแล้วก็บอกว่าคนนี้ผิดคนนั้นผิดคุณไปพิพากษาเขาและมันคุณไม่ดูเลยว่าแต่ละคนในรูปภาพที่มีอยู่เนี่ยที่สื่อไปลงเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรกับประเทศไทยบ้างหรือว่ามันปากอย่างเดียวหรือว่าและความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณไม่รู้จักใครสักคนแต่คุณบอกว่าไม่ถูกต้องระวังนะครับว่าการกระทำของคุณเนี่ยมันจะทำให้กระทบหลายเรื่องระหว่างไทยกับจีนและกระทบการลงทุนถ้าเขาไม่มาลงทุนคุณรับผิดชอบด้วยนะครับและจะกระทบกับความสัมพันธ์ด้วยถ้าคุณมีพฤติกรรมมีนิสัยอย่างนี้เพราะฉะนั้นเลิกเลยครับอายุเยอะก็เข้าวัดเข้าวาไปจบนะครับก็ขออนุญาตชี้แจงตรงนี้นะครับยืนยันกับทุกท่านอีกครั้งครับว่าผมและครอบครัว ทำมาหากินโดยสุจริต